มีคนถามมาว่ามีแชนและมีเธอด้วยไหมครับอ๋อได้ครับผม เอาหมดเลยนะครับ เอาหมดเลย
君の虜にな。
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SunWaltz Shoutcaster นะครับผมและนี่คือ Dislyte นะครับนี่คือรายการเจิมก่อนอัพจริงนะครับรายการที่จะพาคนไปดูเซิร์ฟเวอร์อินเดียกับโรมาเนียนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ก็เป็นการอัปเดตก่อนในเซิร์ฟเวอร์ global ที่เราเล่นกันนะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าในเกมเนี่ยมันจะอัพอะไรมาในวันที่ 13 กันยานี้ใน patch ของ Firework Festival นะครับหรือว่า patch ของ Ashley นั่นเอง 3.1.2 เรามาดูตัวหลักก่อนเลยไหมเอ้ยเปลี่ยนใจดีกว่าเอาตัวรองก่อนเดี๋ยวแอชลีย์ไว้ที่หลังแอชลีย์ไว้ที่หลังเอาตัว4ดาวมาก่อน พี่จงขุยจงหนาน หลังจากที่เห็นไปแล้วกับ Esper ตัวนี้ในคลิปที่แล้วนะครับว่าเป็น Esper สาย CC นะครับที่เน้นในการใบ้เป็นหลักนะครับแล้วก็การ boost AP ให้กับตัวเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า leader เขาเป็นอย่างไร leader นะครับ accuracy หรือความแม่นยำใน point war นะครับผม 40% นะครับเป็น lead แม่นน่าสนใจมากนะครับสำหรับ lead แม่นนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย lead speed คือ lead ที่ดีที่สุดของทีม CC หรือเปล่าแต่ถ้า rune คุณแน่นพอบางที lead speed เนี่ยอาจจะใช้ว่าอาจจะนะมันขึ้นอยู่กับทีมที่คุณไปเจอด้วยบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้อง lead speed เสมอไปนะนี่เป็น lead แม่น 40% ซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม skill 1นะครับที่บอกไปโจมตี1ตัวนะครับ 110% ของ damage นะครับมีโอกาส 70% ที่จะใบ้นะครับ skill 2นะครับทำการโจมตี1ตัว2ฮิตแต่ละฮิตทำ damage 100% รวมถึงทำการเพิ่ม AP ให้ 20% นะครับในฮิตแรกหรือการโจมตีโดนครั้งที่1เนี่ยจะทำการปลด buff ทั้งหมด ออกจากเป้าหมาย ตอนแรกก็เข้าใจว่าอาจจะ2 buff นะครับ แต่ว่าอันนี้คือปลดหมดเลยนะครับ ถือว่าน่าสนใจมากนะครับในฮิตแรกนะครับ ปลด buff หมดตูดเลยนะครับ skill 2ไอ้ skill 3ขอไปเป็นตัวของการโจมตีหมู่นะครับ เป็น all enemy นะ เป็นตีหมู่นะทุกคน ตี 2 ทีนะครับ ฮิตละ 60% นะครับ แต่ละฮิตติดใบนะครับ เป็นเวลา 2 turn ใช้คำว่าติดเลยนะครับ แสดงว่าไปคำนวณแค่เรื่องของต้านทานของศัตรูเท่านั้นเองนะครับ ก็คือไม่ต้องมีแม่นก็ได้นะครับ มันก็ทำงานคือมันติดแน่ๆแหละนะครับยกเว้นไปติดต้านทานหรือว่าไปแพ้ธาตุต่างๆนะครับ ซึ่งไอพี่จงหนานเขาเป็น shimmer ก็ไม่ได้แพ้ธาตุอะไรนะก็ดูจะใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูติดใบอยู่แล้วนะครับ จะทำการเพิ่ม cooldown ของพวกเขานะครับ เป็นเวลา1 turn นะเขากล่าวว่าเขาสามารถใบ้ศัตรูได้ และเป็นใบ้หมู่ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดศัตรูติดใบ้อยู่แล้ว จะเป็นการเพิ่ม cooldown แทน ดังนั้นตัวของจงหนานเนี่ยสามารถนำไป combo กับตัวละครที่สามารถใบ้ได้ครับทุกคน เช่นตัวของเจียงม่าน เช่นตัวของออลลี่ครับ เช่นตัวของหลาย ๆ ตัวนะครับในเกมที่มันมีใบ้นะครับพี่นิกอะไรเงี้ยใบหมู่นะครับถือว่าก็น่าสนใจมากนะครับในส่วนนี้ แล้วถ้าเกิดว่า skill นี้อยู่ในช่วง cooldown นะครับถ้าศัตรูนะครับทำการร่าย skill 1หรือว่า skill ปกติเนี่ยนะครับจะทำการเพิ่ม AP ให้ตัวของจงขุยหรือจงหนานเนี่ยนะเป็น 10%เลยนะครับเพื่อเท่ากับว่าเขาสามารถจะใบหมู่ได้นะครับลบ buff ศัตรูทั้งหมดได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูโดนใบอยู่แล้วนะครับก็จะทำการเพิ่ม cooldown ให้กับตัวเองแล้วก็ปั่น AP นะครับดูแล้วน่าสนใจทีเดียวนะครับน่าสนใจดูน่าจะเก่งมากด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู stat กันนิดนึงทุกคน ถ้าใครมีอะไรถามเนี่ยเดี๋ยวซันรบกวนขอถามตอนท้ายนะครับจะได้คนตัดต่อจะได้ไม่ปวดหัวนะครับ แล้วถ้าผมตอบเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวคนตัดเขากำหมัดนะครับผม Speed ต้นอยู่ที่ 103 จัดว่าไม่ช้าอยู่ในระดับที่เร็วเลือด 2,500 ปกตินะครับ Attack 251 นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าจะเก่งมาก ๆ เลยนะครับทุกคนใน PVP ทีม Speed CC นะครับ โดยเฉพาะทีม Speed CC เนี่ย ตอนนี้มันก็จะมีการขยายทีมมากขึ้น เหมือนเกมพยายามจะทำให้ใบนะครับ skill ใบเนี่ยมันมีความ strong มีความแข็งแกร่งนะครับเพิ่มมากขึ้น ต่อมาพรีทอสนะครับผมขอไล่ไปเดี๋ยวขอเก็บแอชลีย์นะครับเป็นตัวสุดท้ายนะไปดูพรีทอสนิดนึง พรีทอสอยู่ไหนวะหล่อเกินหาไม่เจอนะครับ อยู่ไหนวะอยู่นี่ มันเก๊กจังวะ
Only the books in the archives. I've read them all.
เท่เนาะเออเท่ดีว่ะ lead เลือด 40 ครับทุกคน ถือว่าน่าสนใจ lead เลือด 40%เลยนะครับ lead เดียวกับ lead เลือด 40 lead เดียวกับเซเซชื่ออะไรวะ เจ ชื่ออะไรวะเซซิเลียเออเซซิเลียใน lead 40%นะครับแต่ว่าในแค่ Holo Battle นะครับก็คือเป็นใน PVP อย่างเดียว แต่เซซิเลียมันครอบจักรวาลนี่เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแค่ตัวของแค่ Holo Battle เท่านั้น ดูจะเน้นในเรื่องของการ PVP พอสมควรเลยนะครับ skill 1ทำการโจมตี 1 ตัว 30%ของพลังโจมตีบวก 4.50 ของพลังชีวิตสูงสุด เทียบกับอาร์เมดนิดนึงบางเมด10 15 15บวก2นะ ตัวนี้เป็น 30บวก4.5 แรงมาก
Only
แรงมากเลยครับแรงมากมันแรงกว่าเม็ดอีก <laughs> น่าสนใจมากและมีโอกาสที่จะยั่วยุนะครับ คือตีแล้วมีโอกาสยั่วยุนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็น chance นะครับ แสดงว่าก็80%เลยเนาะเออผมก็ตาถั่วทำไมผมไม่ดูวะ 80%นะครับในการตีไปแล้วมีโอกาสติดยั่วยุ skill 2ทำการโจมตี 1 ตัว 3 ครั้งเลยนะครับ แต่ละฮิตทำการโจมตี 20%ของพลังโจมตีของเขาเองนะครับ บวกกับ 3%ของ Max HP ค่อนข้างสูงเลยนะ แต่ละครั้งแต่ละฮิตมีโอกาส 50%ที่จะทำการยั่วยุศัตรูเป็นเวลา 2 turn อย่าลืมว่าเขาตี 3 ทีนะครับ skill เนี้ยยิง 3 ทีนะครับดังนั้นเนี่ยเช็ค 3 รอบนะครับว่าติดยั่วยุหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำการให้ barrier กับตัวเองนะครับเป็นเวลา 2 turn โดย barrier เนี่ยขึ้นอยู่กับ
I prefer to read books.
25% ของเอเลียสนะครับผมซึ่งก็ synergy นะครับกับตัวของหลาย ๆ อย่างด้วยโดยเฉพาะเรื่องของ Max HP นะ Stat Max HP เนี่ยดูจะเป็นอะไรที่สำคัญนะครับกับทางด้านตัวของเอเลียสมากนะครับส่วน skill 3นะครับ Pure Enlightenment นะครับผมทำการโจมตี 1 ตัว 270%คืออัพ skill เต็มแล้วนะครับทำการปลด buff ศัตรูทุกอย่างออกจากเป้าหมายนะครับมาโดนตัวเดียว แล้วก็ทำการ ขยาย cooldown เป็นเวลาทั้งหมด
Prefer to read books alone.
อุ้ย อุ้ย ปกติความสามารถในการขยาย cooldown เนี่ย มันจะขยายเป็น1 turn อะไรอย่างงี้ แต่อันนี้คือมันขยายไปยันเต็มเกจเลยนะ สมมุติว่า cooldown มันมีเท่าไหร่อ่ะยันไปเต็มเพดานเลยอ่ะ ลองไปเทียบตัวขยาย cooldown รู้สึกจะเป็นพริสเกอร์ไว้ก่อน อ่ะเป็นลึกถึงลุงไว้ก่อนพริสเกอร์มัน1 turn แต่ของเอเลียสอ่ะมันดัน cooldown สุดเลยทุกคนคือมันดัน cooldown สุดเลยคือตัวอื่นอ่ะมันดันแค่1 turn แต่พี่เอเลียสเนี่ยเขาดันยัน max เลยก็คือไป cooldown ใหม่เลยอ่ะแล้วทำการเพิ่ม
I don't know.
crit resist โดน crit น้อยลงเอาง่ายๆนะครับ2 turn เมื่อตัวของเอเลียสถูกโจมตีจะทำการลด cooldown ใน skill นี้เป็นเวลา1 turn สามารถทำงานได้เพียงแค่1ครั้งต่อ turn เท่านั้นโดยดูแล้วเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเหมือนกันตัวหนึ่งนึกสภาพว่าตัวละครที่ build max HP เยอะๆ build speed ก็ได้
I prefer to read books alone.
build damage ก็ได้ดูมีความกว้างอยู่ประมาณนึงแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะบิวเลือดหนักๆแหละนะเพราะ skill แต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเอื้อกับ stat ของ Max HP เป็นหลักแต่ว่าใครจะไปหยอด stat Attack ใครจะไปหยอด stat ตัวของ speed อันนี้ก็แล้วแต่คน จำได้ว่ามี
To read books alone.
skill นึงที่เขาบอกว่ามันไม่มีวัน miss ใช่ skill 2นะครับจะไม่มีวันพลาดคำว่าไม่มีวันพลาดเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับทุกคนคืออย่างนี้ก่อนการติด miss ของในเกมนี้ต้องคิดถึงเรื่องของการแพ้ธาตุหรือชนะธาตุด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไปตีตัวละครที่แพ้ธาตุแล้วมันขึ้น miss การขึ้น miss เท่ากับว่า debuff หรือต่างๆ blah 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 นะครับมันจะไม่ติดทางตัว skill 2เนี่ยบอกไว้เลย ว่า skill เนี้ยมันจะไม่ติด
I prefer to read books alone.
miss หรือว่าไม่มีวันพลาดนะครับเท่ากับว่าตัว skill เนี้ยมันสามารถที่จะยั่วยุได้ทุกธาตุโดยที่มันไม่สนว่าเป้าหมายมันจะเป็นตัวอะไรมันจะเป็นธาตุน้ำมันก็ไม่แคร์นะเพราะมันมีโอกาสในการที่จะยั่วยุได้ถือว่าก็ดูดีแล้วก็มีล้าง buff ศัตรูในตัวด้วยแล้ว damage ก็ดูจะค่อนข้างแรงผมว่าค่อนข้างเก่งเลยแหละนะครับตัวนี้ดูค่อนข้างเก่งมากครับมาดู speed นิดนึง speed ที่105เลย base เลือดอยู่ที่
I prefer to read books alone.
4,459 นะครับ Attack อยู่ที่244 base stat ไม่แย่เลยทุกคนเลยมองเพดานเรื่องของ stat เนี่ยดูใช้ได้หลากหลายด้วยนะคุณจะยัดให้เขาเป็น speed damage ก็ได้ speed เลือด stat ที่ต้องใช้เนี่ยคนจะไม่พ้นกับตัว speed แล้วก็ HP เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับอะไรพวกนี้นะครับถือว่าเป็นตัวที่น่าจะเก่งมากๆด้วยรวมถึงในหอด้วยครับทุกคน มีคนถามมาว่ามีแชทและมีเธอด้วยไหมครับอ๋อได้ครับผม เอาหมดเลยนะครับเอาหมดเลย
君の虜にな。
ต่อมาอุ้ยสวยมาก อุ้ย โหแชทดูดิ อุ้ย โหโคตรสวยอะ
First line of defense of the Esper Union.
โห โมเดลแบบ ไม่รู้จะว่ายังไงดีเนี่ยคุณไม่อยากได้จริงๆเหรอ รีโจมตี <laughs> เสียใจด้วยนะกับคนที่คาดหวังว่าตัวนี้จะเป็น lead speed อีกตัวหนึ่ง dev บอกว่าไปใช้ตัวเดิมก่อน <laughs> นะครับไปใช้ตัวเดิมไปนะครับเป็น lead เพิ่มพลังโจมตี 30% ในทุกๆ content skill 1นะครับทำการโจมตี 120% นะครับมีโอกาส 80% ที่จะ speed down นะครับผม skill 2ทำการโจมตีศัตรูทุกตัวเป็น 100% ตีหมู่เลขมันประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้แล้วติดดาบหักเลยคือไม่ได้ไปคำนวณค่าแม่นของตัวเองอ่ะคือถ้ามันคำนวณค่าแม่นอ่ะมันจะมีเรื่องของ chance แต่ค่าแม่นมันก็จะไปเหวี่ยงกับต้านทานอีกทีนึงอ่ะนึกออกไหมตอนที่ไป apply กับค่าต้านทานถ้าตัวของแอชลีย์พลังโจมตีของนางเองเนี่ยเยอะกว่าศัตรูมีโอกาส 50% ที่จะ stun เป็นเวลา1 turn ส่วน skill 3โอยาวมาก โอ้ยแป๊บหนึ่งหัวปวดอะไรวะเนี่ย ขอทีละเรื่องนะ Def Up กับ Shield มี buff เกราะกับ buff barrier ให้ตัวเอง 2 turn โดย barrier 200%ของพลังโจมตี ตัวของเขาเองเนี่ย จะได้ 5 stack Bifrost Bifrost ก็คือ Rainbow Bridge นั่นแหละ เดี๋ยว Bifrost เราติดไว้ก่อน skill นี้จะทำการเพิ่มพลังโจมตี buff ดาบให้เพื่อนเป็นเวลา 2 turn แล้วทำการโจมตีด้วยนะ มันตีหมู่ด้วย 110%ของ damage นะครับ หลักๆ ก็คงจะเน้นเรื่องของการ buff มากกว่า ในการเริ่มต่อสู้เนี่ยนะครับแอชลีย์เนี่ยจะได้ stack ตัวของ Bifrost เนี่ย3 stack นะครับ แต่ถ้าใช้ skill นี้จะให้ 5 stack คือเริ่มมาเข้าสนามรบมามี 3 stack เวลามาใช้ skill เนี้ย Daring Spirit เนี่ยก็จะได้อีก 5 stack นะครับ มาดูก่อนว่า buff มันคืออะไร buff Bifrost ก็คือ Rainbow Bridge นี่แหละนะครับ เป็น buff ที่ไม่สามารถถูกปลดได้ เมื่อใดก็ตามที่เพื่อนในทีมโจมตีติด Critical ใน turn ของพวกเขา เขาจะทำ damage เพิ่มขึ้นเป็น True Damage 10%ของพลังชีวิตสูงสุดของเป้าหมายนะครับ สูงสุดได้แค่ค่าพลังโจมตีของเฮมดอลหรือแอชลีย์ที่ 100%ของ Attack นะครับ ซึ่งตัวของแอชลีย์เองเนี่ยต้องเน้นค่าพลังโจมตีให้สูงอยู่แล้ว ถึงจะใช้ตรงนี้ได้ดีขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็ทำการลด AP 10%นะครับผมสามารถทำงานได้เพียงแค่ 1 ครั้งต่อ turn เท่านั้น เมื่อเพื่อนร่วมทีมนะครับถูกโจมตีด้วยการโจมตีติด cri จะทำการเพิ่ม speed ให้ทุกคน 10%ทำงานได้ 1 ครั้งต่อ turn ถ้าเอฟเฟกต์เหล่านี้มันติดมันจะทำการใช้ buff นี้ มันบอกว่า up to one stack per turn เท่ากับว่ามันจะถูกคิดแค่ 1 ครั้งเท่านั้น ตัวละครบางตัวเดานะ ถ้ามันติด cri อ่ะผมเดาว่ามันน่าจะ proc ถ้าสมมติว่าตัวนั้นเป็นตัว multi-hit มันก็อาจจะคิดแค่ฮิตแรก แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครที่ตีฮิตเดียวอยู่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะดูแรง คือตอนเนี้ยฟังดูรู้สึกว่ามันจะ OP มันจะโกงมาก ถ้าดูจาก skill แล้วฟังดูโกง แต่ถ้าเรามองวิธีในการใช้มันเริ่มต้นเนี่ยมันมี stack แค่ 3 ถ้าฝั่งตรงข้ามมันตีมาติด cri มันน่าจะไปตัดเรื่องนั้นด้วยนึกออกไหมคือถ้าฝั่งข้ามตีติด cri ก็เลข AP stack ก็หายไปหนึ่งละโจมตีแล้วติดฝั่งเราติด cri ก็ตัดไปอีกหนึ่ง stack แล้วมันยิ่งเขียนว่า up to one stack per turn ด้วย ก็เลยไม่ชัวร์ว่าเวลาใช้จริงๆเนี่ยมันจะ OP ขนาด description ไหมซันก็เลยพูดอยู่ทุกรอบว่าเวลาเห็นไอ้พวกเนี้ยเวลาเรามาส่องก่อนอะเราใจเย็นผมจะไม่ปั่นว่าเฮ้ยตัวละครเนี่ยคุณต้องไปเปิดคุณต้องไปเตรียมหายกเว้นคุณจะชอบอะไรบางอย่างในตัวละครนี้นะครับแต่ว่าในเฮมดอร์เนี่ยนะครับดูแล้วมาฟาดทีมแท้งอีกแล้วนะครับคือเกมเนี้ยเหมือน dev พยายามทำมาบอกว่าเออทีมกันบ้านอ่ะมึงไปใช้ตัวอื่นกันบ้าง ในปัจจุบันน่ะพวก PVP rank 11 บวกน่าจะตั้งแต่ 9 บวกแล้วมั้งคุณจะเจอบ้านแบบโดนาไฮเหลินซื่อนะครับแท้ง3ตัวเนี่ยวน loop วน loop ไป dev ก็เลยมองว่าเลิกใช้ทีมแท้งกันบ้านได้แล้วมาใช้ทีมอื่นบ้างใช้ทีม speed CC ใช้ทีม speed blah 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 บ้าง ขอรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร ส่วนจะเก่งขนาดไหนนั้นอยู่ที่ท่านผู้ชมเองที่เห็นตอนนี้ แต่อยากจะให้ใจเย็นๆแล้วลองรอดูของจริงก่อน เพราะบางตัวเนี่ยพูดตรงๆ อย่างโซล่าเนี่ยดูกันตอนแรกแล้วเอ้ย skill ดูเหมือนโกงมันเก่ง แต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้มีจำกัดจำเขี่ยใช่ไหมเราก็ยังไม่รู้ในพื้นที่ในการใช้งานจริง 3 ตัวนี้ประมาณนี้ครับ ต่อมาหอใหม่ หอผมไม่รู้จะดูได้เปล่านะทุกคน เพราะว่า ID เนี่ยมันเป็น ID ไก่เซิร์ฟอินเดียผมอะมันก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะดูได้ขนาดไหน จริงด้วยอะผมยังดูไม่ได้นะครับยังดูไม่ได้ เพราะผมยังอยู่หอลูคัสอยู่เลยทุกคน เออ ยังดูไม่ได้ หอใหม่ยังดูไม่ได้นะ อันนี้ขอข้ามไว้ก่อนนะครับ หอใหม่ ก็คือจริงๆ หอใหม่มันไม่น่ามีอะไรมากหรอก มันก็แค่เป็นหอที่มีความท้าทายใหม่แค่นั้นเองนะครับ ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนมาก Auto Deposit Withdraw อ่ะ เรื่องของการเอา Esper เข้าออกคลังที่กระเด้งจังเลย ไม่ซื้อ เซิร์ฟเนี้ยไม่ซื้อ ผมหาแป๊บนึงนะ มันอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ย Esper Vault นี่ไงนี่ไงทุกคน นี่ไงนี่ไงเราสามารถล็อกอะไรก็ได้ เออ ดีเดียวดีนี่ auto แต่มันต้อง auto deposit วะ อ๋อเขาคือกด auto ได้ อ๋อมีวอลเลย หรือเราจะกดเอา auto ยัดเข้าคลังเลยก็ได้ เออ ก็ดีนะ ก็ดีนะเว้ย ก็ดีนะเว้ย คือเรา auto ตัว3อ่ะสมมติ auto ตัว3ดาว deposit มันก็เข้าไปเลย เออ ก็ดีนะ อันนี้ปรบมือปรบมือ อันนี้ปรบมือ อันนี้ดีนะครับอันนี้ดีนะเพราะว่าไอ้ระบบเนี้ยมันทำออกมาสำหรับคนที่ตัวละครน่ะในคลังอ่ะในเนี้ยมันเยอะมากทุกคน แล้วทีเนี้ยเวลาจะเลื่อนตัวละครอ่ะอย่าง ID ซันเนี่ยมันต้องเลื่อนแบบโอ้โหเลื่อนจนมือหงิกอ่ะนึกออกไหมเลื่อนจนมือหงิกอ่ะนะครับอันนี้คือดีมากนะครับ อันนี้คือดีมากถือว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับ ในส่วนนี้ไอ้ตัวไหนที่เราไม่ใช้ไม่ค่อยหยิบเอามาใช้มันรกคลังนะครับ ก็ยัดมันเข้าคลังไว้นะครับ เป็นคลังแล้วก็สามารถเบิกถอนออกมาได้ตามปกติเลยนะครับผมอ่ะผมก็สามารถกดจิ้มจิ้มจิ้มจริงๆจะกด auto out ก็ได้นะอ่ะผมลองกดwithdraw อ้าวไม่ไปตัวเดียววะอ่ะ withdraw อ่ะกด โอเคไปหมดนะครับอ่ะถูกต้องตามนี้นะครับผมต่อมา buy box นะครับ Cube Shop อ่ะมีกล่องใหม่ item not unlocked yet ก็คือจะต้องผ่าน Cube Miracle ขั้นต่ำที่ 6 อยู่นะครับ ก็คือเป็นกล่องสุ่ม relic นะครับ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับ ก็สุ่ม relic เฉยๆนะครับ ต่อมาเรื่องตู้นะครับ เรื่องตู้ SSM จำนวนในการ spin นะครับก็ค้างอย่างที่บอกคือตู้ใหม่มามันก็ยังนับเหมือนเดิมนะครับโอ้เดี๋ยวนี้มีดูตรงนี้ด้วยฮะอ่ะกดดูตรงนี้ได้อ่ะกดดูความสามารถตรงนี้ได้ด้วยโอเคโอเคโอเคก็ดูครับ skill ฮะลุยส์ครับดีมากครับทุกคนนะ skill 1เย็บซ้าย skill 2เย็บขวา skill 3 uppercut นะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมเออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับต่อมาหอคอยแห่งการกำเนิดใหม่นะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่เป็นการ challenge นะครับ เป็นการท้าทายกับคนเล่นมาก เพราะก่อนหน้านี้คนเล่นอ่ะบ่นคอนเทนต์ไม่ได้ว่าคนบ่นนะ มันเข้าใจว่าที่ต้องบ่น มันอะไรที่บ่นเนี่ยมันดี มันก็บ่นบ่นไปเถอะ เดี๋ยวทีมงานเขาไปแก้เอง บ่นอะดีแล้วไม่ได้ห้ามบ่น แต่ทีเนี้ยเหมือนประมาณว่า เฮ้ยทีมงานทำคอนเทนต์ใหม่ แต่ว่าเหมือนแบบไม่ช่วยผู้เล่นเก่าอ่ะ แบบเอ้าแล้วถ้าอย่างนี้คนเล่นเก่าล่ะจะเล่นยังไง ตัวละครไม่ค่อยมี rune ไม่ค่อยดี อ่ะ dev บอกกูทำอันนี้ให้ จะเล่นไหมนะครับ อ่ะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้เราสามารถเลือกได้ แต่ไอตัวเนี้ยมันเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนตามจำนวนชั้นที่เราผ่านไปนะทุกคน มันเหมือนจะเปลี่ยนไปตามจำนวนชั้นที่เราผ่านไป เดี๋ยวตอนที่เซิร์ฟเปิดจริงเนี่ยผมมาทำคอนเทนต์ไลฟ์เล่นในนี่ด้วยแหละนะครับคิดว่าน่าจะมาทำเล่นๆนะครับ แต่กากก็อย่าว่าอย่าว่าผมนะ ผมอายนะครับอ่ะซื้อมาอันนี้มี10มี10แต้มเนาะอ่ะซื้อช้อปปิ้งต้องซื้อเบเนนิสก่อนอ่ะหมาเทพแล้วก็พี่รูนะครับพ่อบ้านสุดเท่นะครับเนี่ยพี่รูกดซ้ำได้เพื่ออัปเกรดใช่ไหมเนี่ย อ๋อเนี่ย tier up แต่เอาไม้ครบก่อนอ่ะเอาไม้ครบก่อนนะครับแล้วก็กดอัปเกรดลีออนนะครับเรียบร้อยอัพ tier เป็น tier 2สูงสุดถึง tier 3นะครับแล้วก็เหมือนจะคืนได้ อ๋อ กดคืนได้ด้วย สมมติว่าไม่ถูกใจก็คืน แต่ว่ามันจะมีส่วนต่างหายไปหนึ่งอะนะครับ ก็ 10 ต่อ 1 มั้ง น่าจะมีส่วนต่างคือคืนได้แต่ก็ไม่100%ของในร้านที่แลกได้นะครับ ให้ไปตามชั้นเลยนะ ก็คือแลกด้วยแต้มก็มี หรือว่าจะเคลียร์ตามชั้นและปลดล็อกก็ได้นะครับ ก็มีตัวถุงยางนะครับ ผมเรียกตัวถุงยาง นะครับ ตัว shimmer นะครับ ตัวถุงยางนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ ตรงนี้ก็มีของกิจกรรมแตกต่างๆ blah blah นะครับ อ่ะ ได้เป็นแต้ม virtual data ซึ่ง virtual data สามารถนำไปแลกหมึกม่วงได้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ไซมอน 4 ดาวได้ 4 ตัวนะครับ มีแพ็ค แล้วก็คาม่า Mystery Box สุ่มได้เพชรม่วง อ่ะ ก็เหมือนสุ่มทั่วไปนะครับ แต่ว่าไม่มี rune ให้ในนี้นะครับผม อ่ะ ลองเล่นให้ดูรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ3 Esper ได้ถูกใช้ในด่านนี้ โอเค ผมไม่ได้ลงหมาวะเอาลงหมาแล้วกัน พี่บินไม่ต้อง พี่บรินไม่ต้องลงไปก็ได้นะครับอ่ะไม่ต้องถึงมือพี่บินนะครับ อ่ะ โดนกินไปแล้วหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยตัวละครที่เราเล่นน่ะ มันจะเป็นตัวของมันน่ะ ไม่ใช่ rune เราเลยนึกออกไหมทุกคน เออ คือทีเนี้ยมันจะแบบไม่มีแบบคำว่า เฮ้ย ตัวละครไม่มีแล้วเล่นไม่ผ่านและมันเป็นเรื่องความรู้ของ skill คนเล่นแหละนะว่าเฮ้ยคุณอ่านชื่ออ่านความสามารถของ skill นู่นนั่นนี่เนี่ย มากนะขนาดไหน เพราะว่าในนี้เห็นปะมันไม่มีเลเวลทุกคน มันเป็นจุดขั้นเท่านั้น ซึ่ง stat มัน fix นะครับ มีคนบอกว่ามันเหมือน auto chess ของ Dislyte นะครับ เออ มันก็คล้ายๆอยู่นะ เพื่อมันแบบว่ามันมีเรามีเท่าไหร่แล้วก็ลงมาเท่านั้นอะไรเงี้ย แล้วเราก็ลงมาผ่านด่านเหมือน challenge ประลองฝีมือนะครับผม ถือว่าน่าสนใจมากนะครับคอนเทนต์ตรงนี้นะครับ patch มันเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์แยกอีกทีหนึ่งนะครับ นะ ก็ประมาณนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับที่เป็นกิจกรรมนะครับแบบ limited จำกัดเวลานะครับ แต่ว่าถ้าคนชอบไม่แน่เขาก็ลองๆไปเรื่อยแหละ ถ้ามันดีคนว่าทำเขาคงทำเรื่อยๆ ต่อมานะครับ คงจะเป็นเรื่องของ Resonance เรื่องใหญ่ที่สุด ผมมีตัวซ้ำไหมเนี่ย
Just about aesthetics.
อ่ะ ตัวซ้ำเยอะสุด
What would you like me to cover in our next edition?
เยอะจังวะ นี่กูเล่นผ่านอเมกไซเลย <laughs> นี่ผมเล่น PoE อยู่เหรอ
Hey, watch it.
เล่นผ่านอเมกไซอยู่ป่ะดิ
Very
อ๋อ เดี๋ยวนะ reset ก่อน reset ก่อน อ๋อ reset ฟรี reset ฟรีถึงจำนวนเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วถ้าเกิดอีเวนต์จบก็ใช้ 20เพชรม่วงนะครับ ก็ไม่ได้แพงอะไร อ่ะ ผมรีทิ้งเลยแล้วกัน อ่ะ
This dress is very expensive.
คือถ้าไปผังนี้ โอ้ มันมี 24 เลยนี่ เขาบอกว่าถ้าเป็นตัวละครประเภท rare นะครับ สามารถได้รับ 4 Energy ที่ไปอัพเนี่ย 4 แต้ม โดยทุกๆ 6 แต้มที่ถูกจ่ายไปนะครับ ก็จะทำการให้ Talent Activation Talent Activation เนี่ยคือ Attack เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์แต่มันหั่นจาก 1%เหลือ 0.5 สมมุติว่ากดฝั่งนี้ไป 6 อ่ะ ก็จะได้รับเลือด HP 0.5 เออ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ โอ้โห
This dress is very
โอ้โห นะครับ อ่ะ ตรงนี้ โอ้ มันบวกตรงได้เหรอวะเดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ก่อนนะ 3 4
Watch it.
อ๋อ ต้องกดตรงนี้ 6 ก่อน ถึงจะได้ตรงนี้ 1 แต้ม น่าสนใจนี่นะครับ each server นี่ grant ACC อ่ะ กดมา แล้วถ้าเราอยากจะอัพตรงนี้ต่อใช่ไหมทุกคน เราก็ต้องกดตรงนี้อีก 6 แต้ม 1 2 3 4 5 6
Hey, watch it.
ฟึบ มันก็จะเปิดผังมา เห็นไหม get ยัง get ยัง โห แล้วเกมมันจะดูแบบมีความหลากหลายมากเลยมันจะกลายเป็นเกมบิวแล้วอะบิวแบบ เฮ้ย Esper แต่ละตัวเราต้องบิวทางนั้นทางนี้ไป way นั้นไป way นี้โหกลุ่มแตกกูว่า <laughs> ผมว่ากลุ่มแตกทุกคน <laughs> ตัวนี้อัพ skill แบบไหนดีครับ <laughs> ชิบหายแล้ว เดี๋ยววันแรกอย่าถามนะเว้ยแบบตัวไหนอัพเดี๋ยวผมไม่รู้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 เพราะมันเพิ่งอัพเหมือนกันกูก็ไม่รู้นะครับ อันนี้อะไร อันนี้ เดี๋ยวต้องมาไล่ดูทีละอันน่ะ มาดูหน่อยไหมมาดูหน่อยไหมว่ามันมีอะไรบ้างสามผังเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมดูสายพลังโจมตีก่อนแล้วกันนะแชทขอเรียกว่า node นะครับพวกนี้ไอ้จุดๆผมขอเรียกว่า node เลยเพราะมันเป็นจุดๆเรียกว่า node นะครับอ่ะนะครับอ่ะมาดู node ของฝั่งพลังโจมตีก่อน ถ้าเกิดว่าศัตรูมีเลือดสูงกว่าตัวเองเพิ่ม crit rate 5%ถ้าศัตรูตายนะครับพลัง basic attack เพิ่มขึ้น 5%เมื่อทำการโจมตีนะครับถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% damage บวก 3%ถ้าเกิดไล่ non basic ability คือ skill 2 หรือ 3 ในครั้งต่อไปการโจมตีด้วย skill 1 จะเพิ่ม damage 6%เมื่อทำการโจมตีศัตรูที่ศัตรูมันเสียเปรียบอะศัตรูมันแพ้ธาตุเราอะนะครับ damage เพิ่ม 3%เมื่อทำการใช้ skill active นะคือ skill 2 หรือ 3 หรืออะไรก็ตามที่ skill active skill กดสิเออไม่ใช่ basic แต่ skill ใดที่เป็นการกดนะครับเมื่อไล่ออกมาในครั้งแรกจะมี damage เพิ่มขึ้น 6%เมื่อเพื่อนร่วมทีมตายเพิ่ม crit damage 8%นี่พี่ไฮกูชอบเลย เพื่อนตายตายกูเก่งนะครับ เมื่อทำการโจมตีเป้าเดียว แล้วมี damage มากกว่า 35%ของศัตรู max HP ศัตรูนะครับ จะทำ damage เป็น true damage เพิ่มเติม 5%ตาม max HP ถ้าเกิดว่าเลือดของผู้ใช้ตรงนี้นะครับ ต่ำกว่า 50%จะทำการดูดเลือดของ damage 8%ผมว่านะ ไอ้บ้านไหน ไอ้บ้านสมาชิกท่านใด <laughs> ที่หายหกม่วง <laughs> ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละ Nope. <laughs> ดูแต่ละอัน ดูฟรีของฟรีแต่ละอันเนี่ย single target อันเนี้ยให้มันอาจจะไม่ถึงหรอก 35%น่ะ ยกเว้นตอน stack มันเต็มแต่ก็ไม่แน่ ไอตัว point ของพวกเนี้ยรู้สึกว่าไอตัว Esper ระดับ Legendary อ่ะมันจะได้ 6 แต้ม 36 แต้มอ่ะแชท 36 แต้มอ่ะ คุณก็ไปกดเอาแล้วกันคุณได้อะไรบ้าง ผมยังไม่ได้คำนวณ อ่ะฝั่งเลือดบ้างนะฝั่ง HP ศัตรูที่เหลืออยู่ในทีมฝั่งตรงข้ามแต่ละตัวจะเพิ่มค่าแม่นยำให้ตัวเอง 2%ถ้าเกิดว่าพลังชีวิตต่ำกว่า 40%จะทำการเพิ่มอัตราการได้รับ heal 5%เมื่อไรก็ตามที่ได้รับ buff นะครับ buff แต่ละอย่างจะทำการฟื้นฟูเลือด 1%ของ Max HP สูงสุด 3%ต่อ turn ถ้าเกิดมี buff เมื่อพลังชีวิตตัวเองต่ำกว่า 50%เพื่อนร่วมทีมจะทำ damage เพิ่มขึ้น 2%ถ้าเกิดเป้าหมายไม่ได้มี buff นะครับ miss rate ลบ 15%ก็คือว่าเป้าหมายไม่ได้มี buff อาจจะเป็นศัตรูเนาะถ้าศัตรูไม่มี buff อะไรเงี้ยนะครับอัตราการติด miss จะลบไป 15%เมื่อทำการโจมตีจะทำการดูดเลือดของตัวเอง 5% เป็น max HP แล้วทำ True Damage ใส่ฝั่งตรงข้าม 50% ของพลังชีวิตที่ถูกกินไป เมื่อขโมย buff ศัตรูจะทำให้ฝั่งตรงข้ามลบ max HP 3%สูงสุด 15% per target per turn ถ้าเกิด skill ของตัวเองเนี่ย ที่เป็น skill กด skill 2 skill 3หรือ skill กดใดๆก็ตาม cooldown อยู่นะครับ speed ตัวเองบวก 10 เมื่อได้รับ barrier นะครับ barrier จะแข็งแกร่งมากขึ้นอีก 8%ต่อมาฝั่งป้องกันกันบ้างนะครับไล่มาจากตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อทำการโจมตีนะครับถ้าเกิดว่าพลังป้องกันของตัวเองสูงกว่าเป้าหมาย damage ที่ทำออกไปจะเพิ่มขึ้น 2%เมื่อถูกโจมตีแล้วติด cri damage ที่ได้รับจะลดลงไป 2%ถ้าโดน cri มา อันนี้เป็นเมื่อทำการสังหารศัตรูจะทำการฟื้นฟูเลือด 5% ของ HP ถ้าเกิดฆ่าได้ถ้าเกิดว่าเพื่อนที่โดน debuff มันก็จะได้รับค่าต้านทาน 5%แล้วถ้าโดน debuff เรื่อยๆเนี่ยก็จะสูงสุดเป็น 15%คือเหมือนว่ามาเพิ่ม resist ให้เพิ่มต้านทานให้ ถ้าพลังชีวิตต่ำกว่า 30%จะทำการ heal และก็การให้ barrier เพิ่มมากขึ้นอีก 5%เมื่อเริ่มการต่อสู้จะได้รับ 4% damage reduce จนกว่าจะได้รับ turn เท่ากับว่าเหมือนทีมที่มันแทงๆอ่ะมันจะสามารถรับแรงกระแทกได้มากขึ้น ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามได้เปิดก่อน เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับ barrier จะเพิ่ม basic def 5%สูงสุดที่ 15%ต่อมาเพื่อนที่โดนสถานะติดหินติด stun ติดแช่แข็งอะไรพวกเนี้ยก็จะเพิ่ม speed ให้ 5 หน่วยนะครับสูงสุดได้ที่ 15 ก็คือถ้าไปโดนแช่โดนอะไรเยอะมากเนี่ยก็จะมีอันเนี้ยมาเบรกให้ ต่อมา skill นี้นะครับถ้าทำการโจมตี ศัตรูในขณะที่ไม่อยู่ใน turn ของตัวเอง damage ที่ออกไปจะเพิ่มขึ้น 4%นะครับก็ประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรเป็นมันไม่ใช่ major patch อะครับ มันเป็น minor patch ปกติเกมเนี้ยย้ำอีกครั้งว่าเวลามันอัปเดตอะมันจะอัปเดตสลับฟันปลา patch เล็ก patch ใหญ่ patch เล็ก patch ใหญ่นะซึ่ง patch นี้เป็น patch เล็กนะ patch ใหญ่ก็จะเป็นแบบ patch ซุส patch ที่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ patch นี้เป็น minor patch นะครับก็อยากรอ patch บัมเมิมก็ไปรอ patch หน้า <laughs> นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูในย้อนหลังใน YouTube นะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะฝากกด subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้ากับ Dislyte ครับวันนี้ผม SunWaltz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ